อยู่ไหนลูกยิ้มหน่อยจิคะยิ้มหน่อยจิคะยิ้มหน่อยจิคะ ยิ้มหน่อยสิคะ จี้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 ไหนไหนไหนยี่ ยี่ ยี่ยิ้มแล้วยิ้มแล้วค่ะยิ้มแล้วค่ะหนูยิ้มแล้วค่ะยิ้มใหม่สิลูกหนูยิ้มใหม่สิยิ้ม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 
เออน้องยุ่งมันสวยผิดตอนเด็กเลยเบบี้แม่งแบบว่าหน้าหน้าเหมือนผู้ชาย
ยิ้มยี่ ยิ้ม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 ยี่ ยี่
ตามันโตได้เปรียบคนตาโตสวยนะ
เออตาเขาน่ารักนะ
ตอนเด็ก
เออ
ๆเออเหมือนกันเอเลน่าตอนไอ้น้องยุ่งตอนเด็กๆก็หน้าตาเหมือนเอเลน่าหน้าตาไม่สวยอะหน้าตาขมุกขมิกอะ
ไม่ว่าเขาไม่สวยไม่เคยมองเขาไม่สวยแล้วเนี่ย
อันนี้มันน่ารักไงแต่ว่าไม่สวยไง แต่พอโตขึ้นสวย
เอาน่ารักกับสวยมันก็ใกล้เคียงกันนะ ก็เด็กก็ตามวัยน่ะแหละ
ไม่เอเลน่าโตขึ้นคงจะสวยเพราะว่า
ล้นขนาด
คล้ายๆกัน
มันคงเข้าออกไปตั้งแต่เด็กแล้ว
ว่าใครว่าจะเอาช้อนชงหรือเอานิ้วชง
มันไม่เหมือนแม่แต่มันสวยเหมือนแม่
มันเข้าเรียนยังลูก มันเข้าโรงเรียนยัง เข้าเรียนยังคะหนูไปเรียนยัง ไปเรียนแล้วเหรอยัง
บอกหน้าตาไม่เหมือนแม่แต่มันสวยเหมือนแม่เข้าใจไหม
ยัง ยังไปโรงเรียนเหรอ
ช้อนชง
ยังไม่ไปโรงเรียนเหรอ
กูเนี่ยบอกมึงอ่ะ
ไปเรียนยัง
In September.
Im September ja
ฮัลโหลร้อยเท
เพราะว่า พัทยาเลย
Prost ฮะอะไรประกัน
เอ้าส่วนก็เอินประกันแล้วเนาะ
ออย ชน สมอหน่อย
สามี สามีที่รักชนชนโลส นี่อย่าบอกว่าชนดิเรียกประกันเรียกประกัน
รสรส
เวลาจะใช้งานถึงจะนึกถึงผัว
นึกตรงนั้นใช่
มองตาด้วย มีความสุข
ดีอยู่ตรงนั้นแหละดีตรงนั้นแหละ เออ
พี่พี่พี่ตักนั่งนี่ก็ได้เอา
ไม่เป็นไรอย่านะ
อุ้ยอุ้ยลูกก็อ้าไปแม่ก็โยนผิดเนาะ จริงไหมจริงไหมครับ จริงไหมครับ
ใส่สาระแหน่ไม่ใช่ใส่สาระแหน่
จริงไหมครับจริงไหมครับ จ๊ะเอ๋ ไก่เอ้ยไก่เอ้ย
ไม่ได้บอกให้ใส่สาระแหน่
โอ้ interview หน่อยสิโอ้ถ้ากัดกระดูก แปดแสนเหลือสองพันเลยเนี่ยถ้ากัดกระดูกเนี่ย
แปดแสนราคารถเหลือสองพันเลยนะ ห้าสิบบาทจะเมียทากิน
สามารถสิบเหรอ
อืมสามารถสิบอีก สิบต่ออีกเก้าบาทเนี่ย
ไม่ได้คิดนะเมื่อกี้เนี่ยเขาพูดเออ ไม่ยังไม่นอนบ้าเหรอคนมา
จะนอนหรือให้นอนเหรออุ้มดีกว่าไหม
ไม่เขาไอ้นี่แล้ว